วันนี้เราก็มาเซ็นทรัลแล้วนะคะ ก็คืออันนี้เหมือนเป็น vlog หนึ่งวันที่วันเกิดสีนุ่นไปไหนบ้างนะคะ ก็คือไปเมื่อเช้าตักบาตรตักบาตรเสร็จ ไปซื้อขนม ไปซื้อขนมไปบริจาคอยู่คลังคลังเลือดกลางขอนแก่น แล้วก็ไปบริจาคเลือดบริจาคเลือดเสร็จก็มาเซ็นทรัลนะคะ เออวันนี้แบบมีคนใจดีนะคะ เราแบบ เขาจะจะซื้อของขวัญให้ให้มาเลือกเอา เออ แต่รอดูนะคะ ว่าจะเราจะเลือกอะไรนะคะแต่ว่า เราดูเราดูค่ะ เย้ ขอบคุณนะคะ ของขวัญวันเกิดของเราปีนี้นะคะ ขอบคุณคนใจดีนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวฉันอาจจะมีคลิปแบบเปิดให้คนดูเนาะ แล้วก็ test แล้วก็รีวิวว่าสีลิปจะสวยมากไหม หรือว่าเป็นยังไงนะคะ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ใช้ของ Dior ปกติใช้แต่น้ำหอมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เราก็ทำภารกิจซื้อของขวัญโดยการเลือกเองเสร็จแล้วนะคะ โดยมีแบบคนใจดีอะเนาะ อุ้ยไม่อวดอวยเขาเยอะนะคะ เราก็ เพราะแล้วก็เรารอดูว่าซีนุ่นจะทำอะไรต่อนับจากนี้นะคะ ก็ก็คือจะไปทำบุญนะคะ ไปวัดให้แบบดีต่อใจ ฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็ใส่แมสตลอดนะคะทุกคน แล้วก็รักษาตัวเองเหมือนกัน แล้วก็กลัวติดโควิดเหมือนกันนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา ขอตัวไปกันนะคะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวว่าไปวัดเลยนะคะ ทีนี้แบบปุ๊บไปเลยนะคะ โอเคค่ะ ภารกิจต่อไปนะคะ เราเดินผ่านร้านมายาสกิแล้วแบบทนไม่ไหว ขนมน่ากินมาก
เห็นอันนี้นี่ที่มันเหมือนจะเป็นอันใหม่อ่ะ ชิ้นละเท่าไหร่สามสิบสองบาทเอง อันนี้ก็น่ากิน แต่มันเป็นชีสอ่ะ ส่วนตัวไม่ค่อยชอบกินชีสเท่าไหร่ อันนี้ก็อร่อย อะไรที่เป็นช็อกโกแลตอร่อยหมด สี่ชิ้นสี่สิบสองบาท
แต่ว่าเราจะไม่เอาเยอะนะคะทุกคนเพราะว่าเรากลัวอ้วนนะคะ ไม่ใช่ว่าเราแบบ แบบไม่อยากไม่อยากกินเยอะไม่อยากเอาเยอะเอาสองสามอันก็พอเพราะว่ากลัวกินเยอะนะคะความจริง ก็นี่มันมีโปรโมชั่นพอดีนะคะ ก็ป้ายสีดำพากันได้ เราก็เอาเท่านี้พอเพราะว่าเดี๋ยวเรากินเยอะกว่านี้นะคะเดี๋ยวเราก็ไปจ่ายตังค์เลยนะคะทุกคนว่าจะว้าไปวัดใช่ไหมยังไม่ถึงวัดเลยนะคะเพราะว่านี่ก่อนนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วหมดไปห้าสิบสี่บาท ถ้าเรารับถุงก็บริจาคให้มูลนิธิหนึ่งบาทนะคะทุกคน โอเคเราจะว้าไปวัดจริงๆแล้วนะคะทีนี้ ทุกคนวันนี้เนาะที่นู่นน่ะตั้งใจว่าจะมาสรงน้ำพระเพราะเห็นเพื่อนลง ไอ จี เมื่อสองสามวันที่แล้ว เออ ว่ามีตรงนี้แหละมีพระให้เราแบบสรงน้ำพระส่งในเรื่องในสงกรานต์อะไรอย่างงี้ แต่เรามา <laughs> ไม่มี ไม่มีเลย เห็นแต่ทรายนะคะ กับปางตามประจำวันเกิดต่างๆนะคะ เออ มาแบบนกอีกแล้วนะคะ ก็คงได้แค่แบบ ไปขึ้นไปขอพรเนาะ คลิปนี้เคย เคยมาถ่ายแล้วอยู่วัดหนองแวงนะคะ เดี๋ยวเขาแปะไว้ให้ดูข้างบนนะ ถ้าเกิดใครยังไม่ดูนะคะ ก็ขึ้นไปถึงเก้าชั้นเลย ก็คลิปนี้ก็มาขอพรไหว้พระทำบุญนะคะ เนื่องในวันเกิดด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวเขาขอพรแบบทุกๆคนด้วยนะคะ เอ้นกนะคะ ไม่มีแล้วเออ
นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยกสังฆทานขึ้น วางลงไป อิมา มะยัง ภันเต ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้แค่มาไหว้พระขอพรนะคะทุกคน จ๊ะเอ๋ทุกคนตอนนี้เราวาร์ปมาที่วัดธาตุขอนแก่นแล้วนะคะ ก็อยู่ใกล้วัดเอ่อพระธาตุหนองแวงเหมือนกัน อยู่ติดลือ <laughs> อยู่ติดริมบึงแก่นนครนะคะ ก็เดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปเขาบอกว่าเปิดเวลาแปดโมงเช้าปิดเวลาหกโมงเย็นนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันนะคะ เพิ่งเคยเข้ามาวัดใหญ่มากนะคะ เคยเห็นเพื่อนเอาลงใน story ไอ จี ก็เลยแบบถามเพื่อนว่าวัดไหนเพื่อนก็บอกว่าวัดธาตุหนองแวงแล้วเราหาใน Google อะหาไม่เจอเลย ก็คือชื่อว่าวัดธาตุนะคะ วัดธาตุขอนแก่นเลยนะคะ โอเคเราค่ะ เดี๋ยวเราพาทุกคนขึ้นไปนะคะ ไปไหว้พระขอพรกันใหม่ค่ะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเอ่อรีวิวหรือว่าพามาทำบุญอยู่ที่วัดธาตุขอนแก่นเลยแล้วกันนะคะ คลิปนี้ รวมอยู่ด้วยกันนะคะ อ๋อจะมีให้ส่งน้ำพระด้วยตรงนั้นนะคะ ที่เรานกมาจากวัดหนองแวงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่งอยู่วัดธาตุนะคะ ถ้าเกิดถ้ามีน้ำให้ส่งนะคะ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน โอเคแล้วค่ะทุกคนเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปฝั่งทางนี้แล้วกัน เพราะฝั่งเมื่อกี้มียังมีคนอยู่นะคะ โอ้โห พื้นก็ร้อนเหมือนกันนะคะเนี่ย โอเคค่ะทุกคน ขอให้ก็ โชคดีร่ำรวยนะคะ ค่ะข้างในวัดธาตุขอนแก่นนะคะ ก็คือจะเออประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ให้เราได้กราบไหว้เออขอพรนะคะ ข้างในก็เป็นแบบนี้นะคะที่ก็สวยงามนะคะทุกคนมองไปข้างบนแล้วโอ้โห ใหญ่มากดูจากข้างนอกใหญ่แล้วข้างในโอ้โหใหญ่เลยนะคะ จะมีสี่ประตูสี่มุมนะคะ บรรยากาศข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ จะพาทุกคนนะคะไปชมด้านล่างนะคะรอบพระธาตุว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็จะมีอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปสรงน้ำค่ะ ตรงนี้ก่อนนะคะสรงน้ำพระพุทธรูปเนาะ ย้อนหลัง ย้อนหลังสงกรานต์ไกลมากๆนะคะ อ๋อ ย้อนหลังสงกรานต์ก็คือถึงวันเกิดเลยนะคะ ก็ย้อนไป ค่อนข้างไกลนิดหนึ่งนะคะทุกคน ล้างท่านี่ค่ะ ก็บรรยากาศก็ร่มร่มเย็นร่มรื่นมากเลยนะคะ ก็มีแค่พื้นร้อนนะคะ มีนะเขาดึงให้ใส่รองเท้านะคะ แต่เราถอดแล้วก็ขึ้นแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้งงนะคะตัวเองก็มาครั้งแรกนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวพาทุกคนนะคะ เดินเอ่อรอบ เดินอ้อมดูนะคะ ว่าบรรยากาศข้างล่างจะเป็นยังไงบ้างนะคะไปกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นปีนักษัตริย์นะคะ ที่อยู่รอบๆข้างๆนี้ ส่วนที่เกิดขึ้นจะเป็นปีเถาะแล้วเป็นปีกระต่ายนะคะ นี้เลยทางนี้ก็จะมี มะเสงมะโรงเถาะขานฉลู ชวดนะคะ แล้วก็หมดแล้วก็จะเป็นเดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นที่เราสรงน้ำพระนะคะค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็น ปีเถาะนะคะ ปีที่เพิ่งเกิดนะคะ ก็คือย้อนไปเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะคะ เกิดวันนี้นะคะ แต่ว่าเกิดตอนตีห้านะคะ ไม่ใช่ช่วงช่วงเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปตีฆ้องเอาสิริมงคลสักหน่อยนะคะ ก็ร่มรื่นดีนะคะเพิ่งเคยมาครั้งแรก ค่ะทุกคนคะเป็นยังไงกันบ้างคะคลิปนี้เนาะจะเป็นคลิปที่สีนุ่นก็คือหนึ่งวันนะคะเป็น vlog หนึ่งวันในวันเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของประจำปีแบบว่าอายุ ยี่สิบสอง ปีนี้สีนุ่นทำอะไรบ้างนะคะ ก็ตั้งแต่เช้ามาไปตักบาตรนะคะ อันนี้ไม่ถ่ายมาให้ทุกคนได้ดู แล้วก็ไปกินข้าวนะคะ อยู่แถวกังสดาลนะคะ แล้วก็ไปซื้อขนมไปบริจาคให้คลังเลือดกลางขอนแก่นนะคะ ไปบริจาคเลือดนะคะ
Okay.
อ่าเหมือนมดกัด แต่ว่าหลายตัว โอเค ครั้งแรกเราก็ เจ็บนะคะ เจ็บทุกครั้งนะคะ ที่เราโดนเจาะเลือด <laughs> แล้วก็เราเลือดกรุ๊ปโอนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนในอนาคตนะคะ มาเซ็นทรัลนะคะ มาซื้อของขวัญอยู่เซ็นทรัลนะคะมาเซ็นทรัลปุ๊บเราก็ไปวัดหนองแวงนะคะ แล้วก็มาวัดธาตุอยู่ขอนแก่นนะคะ ก็คืออยู่ข้างๆวัดหนองแวงเลย แต่ว่ามันจะมีวัดกลางก่อนก่อนที่จะถึงวัดธาตุนะคะ ทุกคนอาจจะสับสนนิดนึงนะคะ ถ้าไม่เคยมานี่ก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ก็ปีนี้ก็รู้สึกว่าได้ทำบุญ แล้วก็รู้สึกแบบดี แล้วก็มีความแบบอิ่มอกอิ่มใจนะว่าปีนี้เออได้ทำบุญเยอะเหมือนกันนะนี่นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ คอยสนับสนุนสีนุ่นแล้วก็คอย support สีนุ่นตลอดมานะคะ แล้วก็สำหรับเออช่อง YouTube ก็ครบหนึ่งปีหนึ่งวันพอดีนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่คอยติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่คอย support ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้นุ่นเหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย